Me every time.
เอาแล้วมีกิจกรรมอีกแล้วนะครับผม ถ้าผม200 sub นะครับ ผมจะแจก 51 นะครับ โอเคนะครับ ไม่ 51 ก็ 101 นะครับ ผมขอคิดดูก่อนนะครับ รีบๆบอกเพื่อนๆพี่ๆให้มากด sub ผมนะครับ ตอนนี้โอ้โหผมจะตายแล้ว เพื่อนแต่ละคนผมนี่ sub มันนำมาแล้ว ตอนแรกให้70 80นะครับ ตอนนี้มัน170 200แล้วครับ แต่ละคน ไม่รู้มันทำมันได้ไงนะครับ โอเคนะครับ รีบไปบอกเลยครับผม200 sub เมื่อไหร่ครับ เตรียมตัวได้51ครับ บัตรหรืออะไรวะ ช่างแม่งเงิน51นะครับ รีบกดติดตามกันเลยนะครับผมครับ อย่าลืมไปบอกเพื่อนๆนะให้มาติดตามผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับอ้าว